สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย ไอ้ที่ คาดคออย่างเงี้ย แล้วมันก็จะ ใส่ GoPro ใส่โทรศัพท์ได้นะครับ ซึ่ง ผมซื้อมาใน ราคาไม่กี่บาทนะครับ ใน Lazada เดิมมามันจะเป็นหัวของโทรศัพท์แบบนี้นะครับ ก็จะหนีบโทรศัพท์ได้ อันเนี้ยผมไปดูในรีวิวมานะครับ เพราะว่าผมไปดูใน YouTube มาก็มียูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ เขาก็ขับมอเตอร์ไซค์นะฮะ แล้วเขาก็ใช้ไอ้ที่คาดคอแบบเนี้ย แล้วเขาก็ใช้ GoPro ซึ่งภาพสวยมาก ก็คือแบบว่ามันจะเห็นคอนโซลหน้า เขาน่าจะขับเวฟหรืออะไรสักอย่างแหละ มันก็จะเห็น มือจับแฮนด์คอนโซลหน้า แล้วก็เห็นวิวด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง ทีนี้ผมก็เว้ย เราไม่ต้องติดหมวกก็ได้วะ เราก็เลยมาซื้ออันนี้ แล้วก็เลยลองเห็นว่ามันราคาไม่แพงด้วยใช่ไหมครับ เราก็เลยซื้ออันนี้มาลอง ทีนี้พอเราซื้ออันนี้มาเนี่ย เดิมมันจะเป็นหัวของโทรศัพท์แบบนี้ ผมได้มาวันแรกปุ๊บ ผมยังไม่มีเคสไอ้ GoPro อันนี้ไง ผมก็เลยเอาโทรศัพท์ไปลองก่อน ก็เลย ใส่โทรศัพท์แล้วไปลอง โอ้โห พอขับนี่เลยครับ ภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ก็คือ โอ้โห หมอบ เห็นแต่ถัง ก็ ถ้าใครใช้ iPhone ก็จะรู้ดีนะครับว่าiPhone กล้องโทรศัพท์ iPhone เนี่ย มันจะซูมนะครับ เวลาถ้าเราเลือกเป็นโหมดวิดีโอมันจะซูมเข้าไป ผมก็เลยคิดในใจว่า ถ้าสมมติว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น GoPro เนี่ย มันก็น่าจะดีกว่านี้แหละ เพราะว่า GoPro มันจะมีโหมด Wide อะไร ภาพมันจะกว้างมาก วันนี้ผมได้ไอ้เคสตัวนี้มาของ GoPro นะครับ ผมก็เลยเอา GoPro เนี่ย ไปเทสเลย วันนี้มีออกไปทำธุระข้างนอก ผมก็คาดเต็มที่เลย เดินลงมาคาดปุ๊บ พอใส่ไปเท่านั้นแหละ โอ้โห ไม่ได้แตกต่าง
ไม่ได้แตกต่าง
เหี้ยอะไรกันจาก iPhone เลย พอกัน นั่นแหละ ก็เนี่ยครับ ลองดูภาพมันจะประมาณนี้ ผมก็เลยแบบ เฮ้อ ทำไงดีวะเนี่ย สงสัยน่าจะต้องกลับไป ติดหมวก ซะมั้ง หมวกผมก็มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะ ใครรู้ช่วยแนะนำทีว่าติดยังไงดี ผมเป็น SR ขับเป็น R แล้วผมกะให้มันแบบ หมอบแบบเขาเรียกว่าอะไรภาพที่เราเห็นก็คือมันจะเห็นหน้าปัดกลมๆเงาๆแล้วก็เห็นทางอย่างเงี้ยโอ้โหแบบคลาสสิกภาพในหัวผมเป็นแบบนั้นเลย ถ้าติด GoPro ไปแล้วเนี่ย แล้วก็ห้อย GoPro อย่างเงี้ย แล้วก็ขับไป โอ้ภาพในหัวผมเลยนะโอ้โหแบบเห็นเงาหน้าปัดแบบหมอบขับไปเห็นวิวถนน อย่างสวยอ่ะ แต่นี่คือสิ่งที่ผมได้ครับ โคตรเท่